สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรประทีปนะครับวันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอ้ก็ตรงกับวันหวยออกพอดีเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะครับนะหลายๆคนน่าจะดีใจนะฮะแต่หลายๆคนก็ผิดหวังนะครับถึงแม้จะผิดหวังนะครับเราก็ให้อภัยเสมอนะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็รางวัลที่หนึ่งนะฮะสองห้าสามหกศูนย์สามนะครับสามตัวหน้า เก้าเจ็ดห้า เก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวท้ายนะครับ สามแปดสอง เจ็ดศูนย์สาม แล้วก็สองตัว เจ็ดเก้านะครับ ใครที่ถูกรางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ถูกรางวัลนะครับเรื่องหวยเนี่ยเป็นเรื่องเดียวนะครับที่คนไทยนั้นไม่เคยย่อท้อและก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับถึงแม้จะผิดหวังก็ตามนะอ่ะงวดหน้าสู้กันใหม่นะครับวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มต้นวันนี้นะฮะจริงๆเนี่ยในวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยมีหลายเรื่องที่เป็นข่าวดีนะครับอย่างเรื่องแรกที่ผมจะแจ้งทุกคนนะฮะหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับใครที่จะไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีนนะฮะไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปท่องเที่ยวกันได้เลยนะฮะหลังจากที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันแรกที่ชาวไทยจะสามารถเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศจีนได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะครับหลังจากรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็รัฐบาลจีนครับได้มีการลงนามความตกลงร่วมกันให้นักท่องเที่ยวไทยและจีนสามารถเดินทางเข้าออกแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ แต่สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยนะครับการเดินทางไปประเทศจีนครั้งนี้จะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับและจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาจากกระทรวงการต่างประเทศนะฮะ เงื่อนไขฟรีวีซ่านะครับถึงแม้จะฟรีวีซ่าแต่ก็ยังคงมีเงื่อนไขอยู่บ้างนะครับ ผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดาหรือหนังสือกึ่งราชการจะสามารถอยู่ในประเทศจีนได้ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกินสามสิบวันครับแล้วก็รวมระยะเวลาไม่เกินเก้าสิบวันภายในระยะเวลาหกเดือน ส่วนผู้ที่จะเดินทางไปจีนนะครับด้วยกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นไปทำงานนะครับหรือไปเรียนซึ่งจะต้องพักเกินสามสิบวันอันนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้าแล้วก็ต้องมีการขอวีซ่าให้เรียบร้อยก่อนเดินทางเข้าประเทศนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนเดินทางนะครับหนึ่งเราต้องเช็คหนังสือเดินทางให้ดีนะครับควรมีอายุไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะครับ สองครับเช็คสภาพอากาศในเมืองที่เราจะเดินทางไปนะครับเช็ครายละเอียดและเงื่อนไขทัวร์แล้วก็จองที่พักชำระเงินให้เรียบร้อยเตรียมยาประจำตัวไว้ด้วยนะครับควรซื้อประกันภัยการเดินทางต่างประเทศให้ครอบคลุมเวลา ให้ครอบคลุมในระยะเวลาที่เราอยู่ในประเทศจีนนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือเรื่องของกฎหมาย นะฮะแม้จีนจะเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วให้คนไทยเข้าออกกันโดยไม่ต้องใช้วีซ่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กฎหมายของเขาด้วยนะครับอย่างข้อแรกเนี่ยนะครับห้ามนำกัญชาและสิ่งเสพติดเข้าไปในจีน เรื่องนี้เนี่ยนะฮะถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับการนำสิ่งเหล่านี้เข้าไปในจีนนะครับจะมีโทษจำคุกสูงสุดตลอดชีวิตนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ สองห้ามอยู่จีนโดยวีซ่าผิดกฎผิดประเภท นะการพำนักในประเทศจีนไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับควรใช้วีซ่าให้ถูกประเภทนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและส่งผลสำหรับการเดินทางเข้าไปในประเทศจีนในครั้งถัดไปด้วยครับสามห้ามอยู่เกินอายุวีซ่าไม่เช่นนั้นอาจจะโดนโทษทั้งจำและก็ทั้งปรับครับสี่ครับห้ามทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตและทำงานผิดกฎหมาย อาจจะโดนทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับแล้วก็ถูกผลักดันออกนอกประเทศรวมถึงครับจะโดนขึ้นบัญชีห้ามเดินทางเข้าไปในประเทศจีนอีกนะครับ ห้ามถ่ายภาพในสถานที่ที่ห้ามถ่ายถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายของจีนและสุดท้ายนะครับห้ามลักขโมยเป็นกฎหมายที่จีนบังคับใช้อย่างเคร่งครัดมากนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยจะถูกจับกุมขังนะจับถูกขังแล้วก็ส่งกลับไทยนะครับทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในการท่องเที่ยวที่ประเทศจีนอันนี้ต้องเตือนนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่เราต้องระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพนะครับไปที่จีนครับหยกและอัญมณีใครที่จะไปซื้อสิ่งพวกนี้นะครับควรซื้อจากร้านที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาล การสแกนจ่ายด้วย คิว อาร์ Code ไม่ควรสแกนจ่ายจากคนแปลกหน้าที่ยื่น แจกสิ่งของอยู่ในที่สาธารณะนะครับเพื่อป้องกันการถูกดูดข้อมูลส่วนตัวแล้วก็อาจจะเปิดให้มิจฉาชีพนั้น หลอกลวงในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับ สามไม่ควรไปเที่ยวกับคนแปลกหน้าบางครั้งเราไปเที่ยวต่างถิ่นถูกไหมฮะเฮ้ยเราก็อยากมีเพื่อนเป็นคนจีนบ้างอยากให้เขาพาไปเที่ยวบ้างอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยอย่างสนิทสนมเนื่องจากว่าอาจจะถูกหลอกลวงขูดรีดทรัพย์ได้นะครับดูให้ดีก่อนที่จะรับฝากของนะฮะ ว่าสิ่งของนั้นผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับและหากอยู่ดีๆเนี่ยไปเจอคนแปลกหน้ามาฝากกระเป๋าเรา ก็อย่าไปรับฝากเด็ดขาดนะครับเพราะอาจจะถูกหลอกให้มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการขนส่งผิดกฎหมายนะครับสุดท้ายครับดูให้ดีก่อนขึ้นแท็กซี่ไม่ควรใช้บริการที่เสนอเหมาจ่ายเพราะอาจจะเกินราคาสูงกว่าความจำเป็นนะครับ อันนี้ก็เตือนเอาไว้นะฮะอันนี้กระทรวงการต่างประเทศเขาเตือนเอาไว้แสดงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยนะครับฉะนั้นคนไทยที่จะไปเที่ยวประเทศจีนนะครับหลังจากที่ฟรีวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่น่าไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไปดูของเขาเพราะว่าประเทศเขานั้นค่อนข้างที่จะเจริญแล้วก็นำหน้าเราไปหลายปีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลมีเดียนะฮะอย่างถ้าทุกคนรู้จัก TikTok กันอยู่แล้วนะครับในเมืองจีนเนี่ยนะฮะ เขาจะมีไม่แน่ใจว่าสัปดาห์ละครั้งหรือมีทุกวันนะครับเขาจะเปิดพื้นที่เป็นถนนเลยนะฮะให้คนจีนเนี่ยมาไลฟ์แล้วก็ทำกิจกรรมขายของกันบนเส้นถนนนั้นนะครับทุกคนก็จะไม่เคอะเขินกันนะฮะก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมทุกคนก็จะจัดเต็มด้วยอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาไลฟ์ทำกิจกรรมกันนะฮะจริงๆก็อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็จะเป็นการส่งเสริมการทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้ขายของแต่ก็มาไลฟ์เพื่อที่จะ ได้ของขวัญนะครับได้ของขวัญแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างที่คนไทยทำกันอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ว่าเราก็จะแยกกันทำอยู่นะครับถ้ามีการส่งเสริมด้านนี้นะครับเพราะเป็นการส่งเสริมที่ทำให้คนมีรายได้นะครับก็น่าจะดีด้วยนะฮะอ่ะทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ สามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะครับวันนี้หนึ่งมีนาคมมีการคิกออฟเพิ่มอีกแปดจังหวัดนะครับและภายในสิ้นปีนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะสามารถที่จะครอบคลุมได้ทั้งประเทศไทยนะครับทางรัฐบาลมีการประกาศนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ครับได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากพี่น้องประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดไปแล้วนำร่องสี่จังหวัดก็คือที่จังหวัดแพร่เพชรบุรีร้อยเอ็ดและก็จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมวันที่หนึ่งไปนะครับก็จะสามารถที่จะเพิ่มมาได้อีกแปดจังหวัดนะครับแต่เขาจะมีการคิกออฟอย่างเป็นทางการอีกทีนึงเนี่ยนะฮะที่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการแถลงข่าวและเปิดตัวภายในวันไหนนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครที่อยู่ในแปดจังหวัดที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้ท่านสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นะครับไปใช้บริการได้เลยนะครับก็มีจังหวัดอะไรบ้างก็คือมีเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้ว หนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญและก็จังหวัดพังงาครับ ทั้งนี้เนี่ยทางสปสชนะครับเขาก็ได้ลงพื้นที่ในแต่ในแปดจังหวัด ในการขยายนโยบายเพิ่มเติมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็เชิญผู้ประกอบการสถานพยาบาลภาคเอกชน เข้าร่วมบริการโดยร่วมกับผู้แทนสภาวิชาชีพที่ร่วมกันให้บริการอย่างเช่นแพทยสภาสภาเภสัชกรรมนะครับ ทันตแพทย์แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับจากเฟสที่หนึ่งมาเฟสที่สองเฟสที่หนึ่ง สี่จังหวัดเฟสที่สองอีกแปดจังหวัดนะครับระยะเวลาเนี่ยไม่ห่างกันมากนักนะครับตอนนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีการรันอยู่ในระบบก็พร้อมที่จะให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ภายในปีนี้แหละครับนะน่าจะครอบคลุมทั้งประเทศก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราไปเจ็บป่วยที่ไหนนะครับก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้ที่ไหนก็ได้นะฮะไปเที่ยวนะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไปเที่ยวกันเยอะนะครับจะให้กลับมารักษาในในตามบัตรประชาชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยุ่งยากนะครับก็ให้มันครอบคลุมในเมื่อเราเข้าสู่ในยุคดิจิทัลแล้วเนี่ยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องข้าราชการและก็บุคลากรราชการนะครับแล้วก็ยินดีกับคุณครูทั้งประเทศด้วยนะครับข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับที่เขาจะมีการปรับเพิ่มเงินเดือนให้นะครับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับอันนี้สตาร์ทนะสตาร์ท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปีนี้จะปรับเพิ่มขึ้นให้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ปีหกแปดเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทหลายคนที่เป็นคนเก่าก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้เงินเดือนยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยจะปรับเพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ไหมคนเก่าอาจจะได้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่คนที่บรรจุใหม่ตั้งแต่ปีหกแปดเนี่ยนะสตาร์ท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เปิดเผยภายหลังการเป็นประธาน การประชุม คณะกรรมการข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับหรือกสกคศ ก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการหารือเตรียมความพร้อมการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามมติของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการเห็นชอบแนวทางการปรับขึ้นอัตราเงินเดือนของข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐตามที่กพได้มีการเสนอไปนะครับก็จะแบ่งเป็นการปรับเงินเดือนของข้าราชการครูและเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็การปรับเพิ่มเพื่อค่าครองชีพชั่วคราวนะครับมาดูกันนะฮะเขาจะปรับขึ้นสองรอบ รอบแรกก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ นะปีหกเจ็ดรอบที่สอง หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับก็มีการปรับขึ้นอัตราเงินเดือนแรกบรรจุเงินเดือนแรกบรรจุก็หมายถึงคนที่บรรจุใหม่ นะทุกคุณวุฒิเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิอะไรก็ตามนะจะเป็นปวช ปวส ปริญญาตรีโดยจะมีการทยอยปรับขึ้นอัตราเงินเดือน นะครับเพิ่มปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหกแปด ก็เพิ่มให้อีกนะโดยในปีหกแปดเนี่ยใครที่บรรจุเข้าเป็นข้าราชการ คุณจะสตาร์ทเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งในปีนี้เนี่ยใครบรรจุปีนี้ไม่ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคุณจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับแต่ก็จะเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนเก่าในปีนี้ยังไม่ได้เพิ่มใครที่เป็นคนเก่าเงินเดือนยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีนี้เพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าจะเริ่มปรับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับบรรจุใหม่ ส่วนคนที่บรรจุอยู่แล้วบรรจุมานานแล้วเงินเดือนยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็จะปรับเพิ่มให้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเก่าคงไม่เท่าคนบรรจุใหม่เนาะนะครับเพราะว่าเราต้องมีเงินชดเชยย้อนหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่บรรจุอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เพื่อให้ มันมันเท่าเทียมกันนะไม่งั้นคนเก่าบอกว่าโอ้ยคนบรรจุใหม่ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ทำไมฉันบรรจุมาตั้งนานแล้วทำไมสตาร์ท หมื่นแปดพัน เหมือนกันนะฮะเขาคงไม่เอาเปรียบแบบนั้นนะครับทีนี้สำนักงานกคศเนี่ยได้มีการจัดเตรียมร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยจะมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้นะครับแล้วก็จะนำเสนอกคศพิจารณาในเดือนมีนาคมนะก็จะมีหลายร่างครับไม่ว่าจะเป็นร่างกฎเกณฑ์แล้วก็วิธีการกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒินะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็รอดูนะครับเอาง่ายๆเขาจะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการแล้วก็หน่วยงานราชการแต่คนที่เป็นอัตราจ้างเนี่ยที่ไม่ใช่ข้าราชการผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะขึ้นให้หรือเปล่าแต่อันเนี้ยมันเป็นสำหรับข้าราชการแล้วก็บุคลากรที่เป็นข้าราชการแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับ พาไป เรื่องบ้านอีกแล้วฮะเรื่องบ้านนี่มีบทวิเคราะห์ออกมาเยอะมากนะครับคนไทยก็ ไม่ค่อยซื้อบ้านแล้วลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางคนก็บอกเงินเก็บน้อยบางคนไปเช่าอยู่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามาผ่อนบ้านบางครั้งมันแพงกว่าไปเช่าอยู่เช่าอยู่ไปสักพักนึงเก็บเงินเก็บทองแล้วค่อยมาซื้อบ้านนะครับอีกเรื่องนึงจะพาไปดูครับเราขับรถแบบใช้สายตาปกติรถไร้คนขับก็ว่าล้ำอยู่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ใช้สายตาในการควบคุมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคนไทยชะลอการซื้อบ้านถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนื่องจากว่ามีเงินเก็บน้อยนะครับบางคนเนี่ยก็หันไปเช่าบ้านอยู่ดีกว่านะครับเพราะว่าเก็บเงินเอาไว้ก่อนบางคนบอกเฮ้ยเก็บออมดีกว่านะครับไม่อยากเสียเงินไปผ่อนบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยดอกเบี้ยก็สูงด้วยนะครับก็มีความเสี่ยงนะฮะว่าในอนาคตนั้นอาจจะถูกยึดบ้านได้นะครับทาง ดี ดี Property นะครับก็มีการเปิดเผยผลสำรวจออกมานะครับผู้บริโภคที่ ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยก็มีบางคนไม่อยากซื้อก็มีนะครับเพราะว่ากลัวความเสี่ยงเรื่องของการผ่อนด้วยนะฮะทีนี้ภาพรวมของความเชื่อมั่นด้านอสังหาริมทรัพย์ของผู้บริโภคชาวไทยนั้น ลดลงอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชะลอตัวนะฮะของเศรษฐกิจเนี่ย การชะลอตัวการซื้อบ้านเนี่ยก็มามาด้วยผลของเศรษฐกิจไทยนะครับที่ยังมีความกดดันอยู่นะครับมีการวางแผนซื้อที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคนั้นนะฮะสำหรับการซื้อนะนะก็ลดลงตามไปด้วยนะครับโดยเฉพาะความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคนั้นนะครับลดลงมาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ย ก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อที่อยู่อาศัยอยู่ในระดับสูงนะครับและก็สูงมากมีเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่มองว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันนั้นเหมาะสมแล้วนะครับแต่จริงๆมันก็สูงจริงๆนะฮะถ้าเราเทียบกับดอกเบี้ยรถยนต์นะครับราคาบ้านกับราคารถยนต์ถ้าเราเอา ราคามาเทียบกันเนี่ยนะฮะรถยนต์ผ่อนประมาณสัก เจ็ดแปด ปีนะฮะแต่บ้านมันไป สามสิบสี่สิบ ปีเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับผู้บริโภคเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มองว่ารัฐบาลนั้นมีความพยายามเพียงพอนะครับที่จะช่วยให้ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยนั้นเป็นของตัวเองได้เนื่องจากว่าภาครัฐนั้นยังคงไม่มีการออกมาตรการในการกระตุ้นภาคอสังหาเพิ่มเติมนะครับก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะบางคนก็ พอใจบางคนก็ไม่พอใจนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะทีนี้เมื่อ มีการพิจารณาความพึงพอใจในสภาพตลาดที่อยู่อาศัยมีการปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับในกลุ่มผู้บริโภคที่ยังคงพึงพอใจอยู่ส่วนใหญ่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เผยถึงพอใจเนื่องจากว่าราคาที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนั้นเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับขณะที่มุมมองของคนที่ไม่พอใจก็บอกว่าประมาณสักสองในสามคนเนี่ยนะฮะมองว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีเท่าที่ควรครับตามมาด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็จริงครับดอกเบี้ยสูงขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ย ก็ ยังไม่ยังไม่ฟื้นตัว นะครับหรือฟื้นตัวก็ฟื้นตัวน้อยนะครับมันจะฟื้นตัวบางกลุ่มนะบางคนขายดีก็คือขายดีนะครับแต่บางคนขายของไม่ได้เลยเนี่ย ก็ขายไม่ได้บางคนก็มีความพยายามนะฮะที่จะขายของนะครับพยายามเปลี่ยนแล้วทำนู่นทำนี่แล้วนะครับแต่ว่ารายได้นั้นมันก็ยังไม่กลับมานะครับอันนี้ก็เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ก็ใครที่ผ่อนบ้านอยู่ก็ขอให้ไปตลอดรอดฝั่งนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยนะฮะท่านก็ลอง ลองไปคุยกับธนาคารมันเจรจากันได้ครับทุกวันนี้เนี่ยธนาคารเข้าใจท่านจ่ายน้อยดีกว่าท่านไม่จ่ายและเป็นหนี้เสียเลยธนาคารก็ไม่ได้เงินด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นใครที่รู้สึกไม่ไหวนะครับนะอย่าปล่อยครับอย่าปล่อยให้มันแบบ สองเดือนคือเดือนนึงเนี่ยหรือรู้สึกเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยโทรไปคุยกับเจ้าหนี้ก่อนนะครับก็สามารถที่จะผ่อนปรนกันได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของคุณ พี เค กันหน่อย นะครับหลายๆคนน่าจะติดตามข่าวกันแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ปิดฉากรัก สิบสอง ปี พี เค เขาก็ควงโยเกิร์ตเนี่ยมาเปิดใจทั้งน้ำตานะผมฟังดูคลิปแล้วก็น่าเห็นใจนะก็น่าเห็นใจของทั้งสองคนนะครับแต่ท้ายที่สุดครับถ้าความรักมันไปไม่ได้นะฮะก็ต้องยอมปล่อยมือนะครับก็ถูกพูดถึงกันมาตลอดนะครับสำหรับข่าว พี เค ปิยวัฒน์นะฮะกับโยเกิร์ตณัฐชานะครับหลังจากเพจดังออกมาแฉนะครับว่าพิธีกรชายอยากมีโลกสองใบขอเมียตรงๆว่าฉันเลี้ยงทั้งเธอและเขาได้ทำเอาเมียนั้นเศร้าแล้วก็รับไม่ได้นะครับหลังจากเขาแต่งงานมาถึงห้าปีนะครับล่าสุดเนี่ยนะทุกคนก็ได้เห็นภาพนี้แล้วนะครับ ควงกันมาเปิดใจครั้งแรกและครั้งสุดท้ายครับเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์ กับที่ไหนอีกแล้วนะครับก็สัมภาษณ์แล้วก็ที่นี่ที่เดียวเลยที่ทุกคนทราบข่าวกันนะฮะ คุณโยเกิร์ตเนี่ยก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็ไป จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพีเคก็บอกว่าก่อนอื่นเนี่ย ต้องขอโทษครอบครัวของคุณโยเกิร์ต นะที่ไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดในวันแต่งงานเอาไว้ได้ และก็ขอโทษโย ที่พี่ทำไม่ได้ขอโทษครอบครัวพี่ด้วยนะที่พี่ทำไม่ได้เหมือนกัน จนมันเลยมีวันนี้ขึ้นมานะครับ ทางพิธีกรเนี่ยนะฮะอันนี้เขาแถลงทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยุติความสัมพันธ์นะฮะก็จะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังห่วงใยกันอยู่นะครับนะคุณโยเกิร์ตก็บอกว่าก็ยังเป็นห่วงเสมอนะพีเคเขาก็บอกว่าขอเวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะกลับมา ดูแลกันเหมือนเดิมเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับอนาคตไม่แน่นะฮะแต่ทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกันนะครับเรื่องความรักนะฮะสมัยนี้มันไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะครับถ้าไม่รักกันก็แยกกันนะครับอย่าไปทำร้ายกันนะครับไม่ว่าจะทำร้ายกันด้วยร่างกายหรือทำร้ายกันด้วยจิตใจนะครับ อ่ะมาปิดท้ายกันครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะนวัตกรรมมันไปไกล จนเราตามไม่ทันถ้าเราไม่ตามเนี่ยเราจะไม่ทันแต่ถ้าเราตามเนี่ยเราก็ทันทุกวันนี้เอาจริงๆนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยไปไม่ทันโลกแล้วนะฮะ นะครับแต่ถ้าเราเสพข่าวต่างประเทศบ้างเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเวลาเราขับรถใช่ไหมในปัจจุบันเราก็ต้องเอามือจับพวงมาลัย เนาะจับพวงมาลัยเพื่อความปลอดภัยนะเราจับพวงมาลัยกันมานานนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีรถที่มันสามารถ ไร้คนขับอันนี้เราก็เคยเห็นแล้วนะรถไร้คนขับก็ ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยผมจะให้ดูครับทุกคนครับ เขาจะเปลี่ยนมาใช้สายตาในการควบคุมรถแทน ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราละสายตาไปเนี่ยรถมันจะหลุดหรือเปล่านะฮะ ทางซินหัวนิวส์นะครับสำนักข่าวซินหัวเนี่ยก็เปิดเผยนะครับที่เมืองบาร์เซโลนาแคว้นคาตาลันนะครับประเทศสเปนครับ เขาได้มีการจัดงานเกี่ยวกับ Mobile World Congress ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งในสิ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากภายในงานเนี่ยนะครับ ก็คือการโชว์วิธีการควบคุมรถด้วยเทคโนโลยีติดตามสายตาผู้ใช้ ซึ่งพัฒนาโดย Honor นะครับผู้ผลิตสมาร์ทโฟนจีน Honor เนี่ยติดตั้งเทคโนโลยีติดตามสายตาผู้ใช้ลงสมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ในการจับภาพด้านหน้าของมือถือตรวจจับการเคลื่อนไหวของสายตา ซึ่งทำให้ผู้ใช้สามารถออกคำสั่งให้รถยนต์สตาร์ทหรือดับเครื่องได้ รวมถึงออกคำสั่งให้รถเดินหน้าหรือถอยหลังได้อีกด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คนนั้นเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการเดินทางมีมากกว่า นะฮะว่าเราจะไปถึงจุดหมายเมื่อไหร่นะครับระหว่างทางนะฮะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อยเมื่อไหร่ก็พักผ่อนนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจอ่ะ อันนี้มันเป็นแค่โมเดลนะฮะทุกคน เร็วๆนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นกัน นะครับก็ต้องถามทุกคนนะฮะว่าเฮ้ยถ้ามันมีเทคโนโลยีนี้มาเราก็ยังมองไม่ออกนะว่ามันควบคุมแต่เราต้องอยู่ในรถไง ควบคุมทางสายตา ถ้าเราหลับอ่ะแล้วมันจะไปได้ไหมนะฮะอ่ะ แต่ผมก็ยังมั่นใจในพวงมาลัยอยู่ผมก็ยังอยากจับพวงมาลัยอยู่นะฮะทุกคนครับอ่ะก็รอดูครับน่าจะได้เห็นโมเดลกันในเร็วๆนี้นะครับนวัตกรรมไปไกลมากนะครับถ้าเราตามทันเราก็จะไม่ตกยุคนะครับนี่คือทั้งหมดของคืบหน้าข่าวในวันนี้นะครับทุกคนครับรายการต่อไปนะฮะเล็กซี่ขยี้บันเทิงฝากติดตามมาด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ผมโยคณากรคุณประทีปและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ